สวัสดีค่ะมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทางซีมี ดอท มี วันนี้เป็นวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า สำหรับดวงชะตาของคนที่เกิดวันพุธวันอังคารแล้วก็วันศุกร์วันนี้เหมาะที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่แล้วก็เป็นวันหนึ่งที่คุณจะได้รับการตอบรับได้รับความร่วมไม้ร่วมมือจากคนรอบข้างแล้วหากคุณติดขัดอะไรก็ตามให้ปรึกษาเพศตรงข้ามเพราะเขาจะเป็นคนหนึ่งที่ช่วยเหลือคุณได้อย่างดีสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสบดีวันพุธกลางคืนแล้วก็วันจันทร์วันนี้โอกาสดีในเรื่องของลาภผลรวมถึงการเสี่ยงโชคสิ่งที่ต้องระมัดระวังก็คือในเรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาการเพราะเรื่องเก่าๆโดยเฉพาะเรื่องหึงหวงสำหรับสีมงคลวันนี้จะเป็นสีเหลืองสีแดงแล้วก็สีม่วงเครื่องประดับนำโชคก็จะเป็นไข่มุกเครื่องเงินพลอยสีเขียวซึ่งตรงนี้เรียกว่าจะเป็นเครื่องประดับที่เรียกทรัพย์เรียกโชคให้กับคุณด้วยสำหรับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่จะทำการสักการะบูชาในรอบสัปดาห์นี้ก็ยังมีพระแม่รัศมีไอ้ไข่แล้วก็หลวงพ่อรวย ท่านที่เกิดในเดือนพฤษภาคมนี้ค่ะแล้วเราต้องการทำบุญวันเกิดนะหรืออาจจะเกิดวันนี้ก็ตามเนี่ยให้เน้นในเรื่องของการซื้อที่ดินถวายวัดการฝังลูกนิมิตหรือการสร้างโบสถ์นะคะรวมถึงการสมทบทุนบริจาคให้ผู้ที่ประสบภัยด้วยอานิสงส์ตรงนี้จะทำให้อุปสรรคต่างๆของคุณเนี่ยที่มีเนี่ยมันจะค่อยๆหมดไปหรือเราติดขัดอะไรก็แล้วแต่เนี่ยสิ่งที่ติดขัดอยู่ตรงนี้ค่ะจะค่อยๆมาลายหายไปด้วยเช่นกันเรื่องของอาหารค่ะที่เราจะใส่บาตรก็ดีถวายสังฆทานหรือทำบุญเลี้ยงพระก็ดีก็ขอให้ในอาหารนั้นมีส่วนผสมของไข่ นะคะอาจจะเป็นไข่พะโล้ก็ได้นะคะไข่ต้มไข่เจียวได้หมดเลยเพราะตรงนี้ค่ะจะเป็นเคล็ดให้เราประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายปราศจากอุปสรรคแล้วยังสามารถต่อยอดในธุรกิจการงานได้อย่างดีเยี่ยมเลยข้อสำคัญนะคุณจะเป็นที่ยอมรับจากคนรอบข้างแล้วจะทำให้เราอะค่ะมีโอกาสดีๆเข้ามาในชีวิต มาถึงช่วงของการมาดูกันค่ะว่าตัวเลขที่วางไว้เป็นอย่างไรกันบ้างเมื่อวานนี้นะคะในรอบ สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น เนี่ยได้ที่ออกคือ ศูนย์เจ็ดเจ็ด แล้วก็ หกหนึ่ง รอบนี้ตัวเลขที่วางไว้เนี่ยหลุดไป แต่ในรอบ สิบแปดจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ หนึ่งหนึ่งศูนย์ แล้วก็ สองเก้า รอบนี้ค่ะตัวเน้นค่ะเข้ามาทั้งหลักร้อยบนแล้วก็หลักสิบบนเลยทีเดียวแล้วยังเข้ามาสองตัวบนของชุดจับคู่ด้วยชุดจับคู่นะคะเข้ามาตรงๆเลยก็คือเลขหนึ่งศูนย์นั่นเองส่วนในรอบ สิบเก้าจุดสามศูนย์ น เลขที่ออกคือ แปดสองหก แล้วก็ สองเจ็ด รอบนี้ตัวเน้นค่ะเลขหกเข้ามาในหลักหน่วยบนนะแล้วก็ยังเข้ามาสองตัวบนตรงๆเพราะในชุดจับคู่มีเลขสองหกด้วยเช่นกัน มาถึงช่วงของการวางตัวเลขเด่นประจำวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในช่วงเวลา สิบเจ็ดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้คือเลขเก้าเลขแปดเลขหนึ่งเลขสี่เลขสองเลขหกเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขแปดชุดจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าสาม เก้าห้า เก้าเจ็ด ศูนย์แปด สามแปด ห้าแปด เจ็ดแปด แล้วมาถึงช่วงเวลา สิบแปดจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขเก้าเลขแปดเลขสามเลขสองเลขเจ็ดเลขห้าเน้นไปที่เลขเก้ากับเลขแปดชุดจับคู่ เก้าศูนย์ เก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าหก ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สี่ แปด หก แปด มาถึงช่วงเวลา สิบเก้าจุดสามศูนย์ น ชุดวินเลขที่วางไว้ให้จะเป็นเลขหนึ่งเลขสามเลขห้าเลขเจ็ดเลขสี่เลขหกเน้นไปที่เลขหนึ่งกับเลขสามสำหรับชุดจับคู่ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง สอง หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม สอง สาม แปด สาม เก้า สามอันนี้เป็นทั้งสามช่วงเวลาของวันพฤหัสบดีที่ห้าพฤษภาคม ทุกท่านอย่าลืมนะคะให้หมั่นทำบุญให้หมั่นให้ทานโดย เป็นประจำนะคะเพราะสิ่งนี้จะทำให้คุณเนี่ยเอ่อเวลาถึงเข้าตาจนก็ดีหรือถึงวิกฤตของชีวิตก็ดีมันจะมีสิ่งต่างๆที่เข้ามาช่วยเหลือเราอย่างไม่คาดคิดคาดฝันและข้อสำคัญนะการทำบุญการทำทานเนี่ยจะทำให้เงินทองเราสะพัดคล่องมือไหลคล่องด้วยเช่นกันนะคะพรุ่งนี้มาพบกันใหม่กับรายการเลขเด่นประจำวันกับอาจารย์รักษ์ทางช่องทาง ซี มี ดอท มี วันนี้อาจารย์รักษ์ขอลาทุกท่านไปก่อนขอให้ทุกท่านโชคดีขอให้ทุกท่านร่ำรวยและสุขภาพแข็งแรงสวัสดีค่ะ